สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจาก็จะมีลายแปลกใหม่ ดูน่ารักค่ะ มาฝากเพื่อนๆ จะหวังว่าทุกคนคงทำได้นะคะ สำหรับคนที่เคยทำผลส้มมาแล้ว จะดูง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าทำเหมือนผลส้มเลย แต่เรามาแต่งกลีบด้านนอกค่ะ นิดหน่อยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้นตาละครังค่ะ จะใช้ทั้งหมด4เส้นนะคะ ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ 63-65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามานะคะ ให้ความยาวยาวกว่าเส้นสั้นประมาณ1นิ้วค่ะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นก็จะมีนะคะ สกอตเทปค่ะ แหนบกรรไกรตังเหรียญค่ะ เราเริ่มเลยที่เส้นหลักนะคะ เส้นที่2คล้องเส้นหลักไว้ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4นะคะ เราสอดเข้าบนช่องของเส้นที่1ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราล้วงเส้นที่3ค่ะ ขึ้นมาเลย ตามช่องนี้นะ ช่องของเส้นที่4ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นฐาน4เราจะกระจายริบบิ้นนะคะ ให้เป็นฐาน8ค่ะ โดยดึงเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ เฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ วนไปด้านขวาค่ะ พับเส้นที่2มานะคะ ขึ้นมา เส้นที่3พับลงมาค่ะ เส้นที่4เรานำมาเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ คือเส้นยาว เส้นที่4เราสอดเข้าช่องที่1ช่องของเส้นที่1ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำสกอตเทปมาติดตรงกลางนะคะ เพื่อกันริบบิ้นเคลื่อนนะคะ สกอตเทปที่ติดอยู่ด้านในค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฐาน8เราก็จะมาหยิบเส้นที่อยู่ด้านหน้าของเราค่ะ 1 2 3หยิบทบขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ถึงเส้นที่4นะคะ เราก็จะมีเส้นด้านบน4เส้นด้านล่าง4เส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเรานำเส้นอยู่ด้านในสุดนะคะวางลงไปค่ะ เส้นด้านล่างเส้นที่1นะคะเรานำขึ้นมาทับเส้นด้านบนสุดนะคะ เส้นด้านในสุดค่ะวางลงไป เส้นด้านล่างนำขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นด้านในสุดลงไปนะคะด้านบน นำไปวางลงด้านล่างค่ะ นำเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมา เส้นด้านในสุดวางลงไปค่ะ เส้นด้านล่างนำขึ้นมาค่ะ ทับด้านบนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมีด้านบน4เส้น แต่ด้านล่างเราไม่มีแล้ว ต่อไปเราจะทำให้ด้านบนเหลือแค่3เส้นนะคะ นำเส้นนี้ลงไปค่ะเส้นที่1ลงไป ต่อไปค่ะ เราจะมี3เส้นนะคะเรานำเส้นที่1สอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ เส้นที่2ค่ะ สอดเข้าช่องเดียวกันนะคะแต่ให้ไปโผล่ที่ช่องถัดไปค่ะ ตามในภาพนะคะ มองตามภาพเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องนี้นะคะเส้นเดียวช่องเดียวกันแต่ให้โผล่ที่ช่องถัดไปคือช่องที่3ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ดึงให้กระชับ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆดึงขึ้นนะคะให้กระชับค่ะ ตอนนี้เราก็สังเกตดูด้วยว่าเส้นริบบิ้นของเรา พลิกไหม เราจะเช็คได้ค่ะในขั้นตอนนี้ กระชับแล้วนะคะ พอกระชับแล้วเราจะเริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ นับที่1 2 3ถึงเส้นที่3นะคะเส้นนี้ค่ะ เราจะวางเส้นนี้ลงไปเลย หน้าเส้นที่3 ต่อไปเส้นที่2ค่ะ1 2 3วางผ้าลงไปหน้าเส้นที่3ค่ะ เส้นแรกเราทำยังไงเส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ1 2 3เหลือ4เส้นนะคะเราดึงเส้นนี้ลงมาเลยค่ะพาดหน้าเส้นที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่เส้นแรก นำมาสอดเส้นนี้นะคะใต้เส้นนี้ เส้นต่อไปค่ะ สอดที่เดิมค่ะแต่ให้ออกช่องถัดไป ต่อไปสอดเข้าช่องเดิมแต่ให้ออกช่องถัดไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเคลียร์ด้านข้างค่ะ จากนั้นเราจะดึงปลายริบบิ้นนะคะดึงให้กระชับ ไม่ต้องถึงให้ขนาดว่าต้อง ริบบิ้นยับนะคะ ระวังด้วยนะคะเราจะไม่ให้ริบบิ้นยับค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะสอดเก็บท้ายริบบิ้นค่ะ สอดผ่านทั้ง3เส้นนะคะ ใครทำผลส้มเป็นแล้วจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้เราอย่าลืมนะคะ สอด เหรียญเข้าไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จับให้เป็นลักษณะนี้นะคะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ เราพับ ไปแบบนี้นะคะ พับลงแบบนี้ แล้วเราก็ ให้เส้น ผ่านเส้นนี้นะคะ แล้วก็วางไปลักษณะนี้นะ ต่อไปเรามาทำเส้นต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมกับเส้นแรกเลย เส้นที่3ค่ะ เราก็จะให้ผ่านเส้น นี้มาค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จะ ผ่านเส้นนี้นะคะ พอผ่านแล้วเราก็มันทำเส้นที่เราผ่านเมื่อกี้ค่ะ งงไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนงงนะ หรือตามไม่ทันตรงไหนของวิดีโอนะคะ กดจุดสต็อปนะคะ แล้วกลับเข้าไปทวนอีกครั้งค่ะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ หลังจากเรากดนะคะ ครบทุกเส้นแล้วเราสอด ผ่านทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งนะคะ แต่งชายตรงนี้นิดหน่อยค่ะ แต่งกลีบที่อยู่ด้านบนที่เราทำเมื่อสักครู่ค่ะ ขอโทษนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับมาด้านล่างนี้เลยค่ะ พลิกกลับมาเลย เราก็สอดเก็บนะคะ ช่วงที่เราสอดเก็บชายริบบิ้นเราดึงขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ใช้มือดึงลักษณะนี้ค่ะ และสอดผ่าน3เส้นเลยค่ะ สอดผ่าน3เส้นเช่นเดิม ดึงขึ้นมาให้กระชับนิดหน่อยนะคะดึงพอแน่นค่ะ แล้วเราก็สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ สอดผ่านทั้ง3เส้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เรามาเก็บชายริบบิ้นเลยค่ะ ตัดชายริบบิ้นออกเลย หรือเพื่อนๆจะมีดีไซน์นะคะใหม่ๆตัดให้ดูสวยงามค่ะแต่งค่อยดูสวยงามนะคะ สำหรับจาจะใช้วิธีการตัดแบบนี้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ